ท้องฟ้าใกล้มืดแล้วนะครับ 18:05 น.นะครับ คลิปนี้มาชมรถด่วนพิเศษ ที่38นะครับ กับ46นะครับ กำลังจะเข้าจอดราชบุรีนะครับ ล่าช้าอยู่510กว่านาทีนะครับ ขบวน38ก็เป็นสุไหงโกลกกรุงเทพนะครับส่วนขบวน46ก็ประดังเบซากรุงเทพนะครับ โอ้มาถึงก็เกือบจะมืดเลยนะครับ ได้อัลฟาตอมที่218มานะครับ ก็เนื่องจากวันนี้ขบวนรถมีความล่าช้าเยอะนะครับเมื่อกี้ประชาสัมพันธ์ก็ประกาศว่า ผู้โดยสารที่จะเข้ากรุงเทพนะครับที่ซื้อตั๋วขบวน262ไว้ก็
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
ขึ้นขบวนนี้ได้เลยนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่38รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพครับ
เพราะว่าถ้าผู้โดยสารจะรอ262นี่
นะดูข้างหลังผมแล้วนะ
น่าจะดึกนะครับเพราะยังไม่แน่ใจนะครับว่า262จะมาถึงราชบุรีกี่ทุ่มนะครับ ถ้าขึ้นขบวนนี้ก็ยังไปต่อรถทางสายอื่นได้อีกนะครับ ประมาณ500นาทีนะครับล่าช้านะครับ ก็มีน้ำนะครับกับขนมปังนะครับขึ้นไปข้างบนขบวนรถนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าสั่งไว้หรือว่าแจกนะครับ ตอนนี้ขบวนรถที่ขึ้นมาจากทางใต้นะครับก็จะเหลือแค่ ขบวน986แล้วก็252นะครับแค่2ขบวนนะครับ ที่เหลือก็ไปกันหมดแล้วนะครับ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับน้องไมเนอร์เหมือนเดิมนะครับ
โปรดทราบนะครับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 38 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพนะครับ
ช่วงนี้ก็เริ่มจะ มืดไวขึ้นแล้วนะครับเพราะว่า พอจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ
นี้เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
โอ้โหออกตัวไวเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับจากลากันไปก่อนนะครับในคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ